อยู่แบบยี่สิบสี่จัดเลยอ่ะมันเหมือนมันติดอ่ะ
โอ้โห ไม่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 ใช่แฟนคลับดัมเฮดมาพิมพ์หรอกผมก็พูดไปงั้นแหละผมก็ปั่นไปเล่นๆแต่ว่าผมไม่อยากแบบให้มันมีคำพูดไง ผมไม่ชอบเป็นขี้ปากใครอ่ะเดี๋ยวผมหาคืนให้ครับผมได้มันไม่ได้จบ ใช่แล้ว ไม่มีแฟนคลับใครพูดทั้งนั้นแหละ
ใครโพสต์อะพี่แจ็คกลับมาก่อนคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับใครน่ะ
แม้ขนาดผู้ชายยังน้ำเดินเลย
ฮะ มันไม่มีหรอกครับมาน้ำดงน้ำเดือดอะไร
ชื่ออะไรไอปอมันชื่ออะไรนะ
นะสวัสดีนะครับ
เออบิลลี่เออเจอกับไอบิลลี่อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครอะ
สวัสดีครับหมัดครับนะ
มา
เอาเฮียครับสวัสดีครับ
มาเอามาโอ้โหมันมันไม่ทำอะไรเลยกระทืบแต่ไอ้ตั้ม
ใช่ครับนะ
ของจริงจัดไอ้นี่หัวหมีรู้เลยใคร ไอเทสลาเจ้าของเทสลา
สวัสดีครับนะ
น่าแน่กูว่าแล้วหัวหมีอย่างนี้
ตรงเดิมเลยนะเพื่อน
<laughs>
มึงทำอะไรวะไอ้แจ็ค
บอกเพิ่งไปทำคงทำของมานิดหนึ่งครับนะ
ทำของโอ้ยของมึงเยอะแล้วแจ็ค
ไม่มีหรอกครับ
มี เฮ้ยแต่พี่พี่เนี่ยวันนี้พี่ พี่กำลังสอบถามชาวเมืองอยู่ คือพี่พี่มีข้อสงสัยเรื่องเกี่ยวกับวิธีการฟาร์ม
ครับ ครับ เป็นยังไงครับ
เราจะฟาร์มยังไงให้มันล่องหนได้อันนี้พี่อยากรู้
ผมสามารถทำได้ครับนะ ผมสามารถทำได้ครับนะแบบนั้นนะ ทำได้ครับทำได้ครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเราคุยเสร็จเดี๋ยวผมเดินเข้าไปนะครับ
เฮ้ยไม่มีอะไรแล้วเออไม่มีอะไรแล้วอย่าเล่นเฉยๆโถไอ้แจ็ค
อ๋อโอเคครับ
ทุกอย่างมันก็จบไปแล้วแต่มึงทำให้มีเมื่อกี้เพื่อน
กูก็ว่าแหละ เห็นได้ข่าวว่า Diamond Head เขาจะตีหนักเลยนี่ว่ะใช่ปะเขาบอกว่ารออะไรเนี่ยรอ
อืม
e-sport จบ
ก็ ไม่รู้ครับแต่ก็นิดนึงครับน่าจะมั้งครับขอไอ้ตั้มต้องถามไอ้ตั้มครับเนี่ยต้องถามไอ้ตั้มต้องต้องชวนไปตั้มครับต้องชวนไปตั้มมา
ก็นี่ไงไอ้ตั้มเนี่ย ไอ้ตั้มเป็นคนบอกว่าจะตีกับไอ้มืด
ตั้มมัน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 เหม่อครับนะ
มือตลอดมือเก่งครับคนนี้ไม่ค่อย
นั่น ถ้าวันนี้มันมันเพิ่งบอกเองว่ามันจะตีกับไอ้มืด
ไม่มีมีคนอื่นมาเหรอ
ฮะเขาจะตีกับสภาเหรอครับ
มาหา
ใช่ก็วันนี้มันท้ากันอยู่ที่โต๊ะบาร์ไอ้โต๊ะป๊อกเด้งอ่ะไอ้โต๊ะอะไรนั่นน่ะตรง
เย่
โป๊กเกอร์เหรอครับนะ
เออโป๊กเกอร์ใช่
โอ้โห
อื
โอ้โห
ม
หนูหนูพี่ขอเสียงอืออีกทีได้ไหมเสียงมันฟังไม่ค่อยชัดเลยครับ
ไม่ใช่เพื่อน
เฮ้ยคนนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นหลานของตอตตี้นะครับเนี่ยนะคนเนี้ย
หนูจ้าหนูหนูคนนั้นแหละหนูหลานต๊อตตี้อ่ะขอเสียงอืออีกครั้งได้ไหมคือฟังไม่ชัดเลยจ้า
จ๋า อือ
น่ะ
ตะกี้ไม่ใช่เสียงนี้นะ
เสียงยังไงเหรอครับ
ตะกี้ฟังเสร็จปุ๊บสะดุดเลยอ่ะ
อื มยี่ อีโต้อยู่ไหนวะอยากซับปากวะ
เอาปุตาเป็นอะไรอ่ะคุณตาเป็นอะไรอ่ะ คุณตาอย่าฟันปากหนูนะ
รู้จักปู่รู้จักปู่ตาคุยจูหรือเปล่าล่ะโอ้โอ้โอ้
<laughs>
ขอโทษครับขอโทษครับ อ้าว
<laughs> ชนกระเด็นไปด้วยไม่ขอโทษ โอ้สุดยอด
<laughs>
เอ้ยเหมยลี่เอ้ยพี่เอ้าพี่รู้จักเราแล้วนี่พี่มีไอจีเราด้วย
ฮะ
ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ครับ
เต็มบบครับเต็มบบเต็มบบเลยครับ
อ๋อนี่ไงน้องเออใช่นี่ไงยังมีอยู่เลยไอจีอ่ะ ใช่ป่ะน้องเหมย
วันนี้ค่ะพี่ศิลา
ใช่ค่ะใช่
นะเดี๋ยวผมมานะครับจะ
อืม
โอเคโอเคครับเอ้า
ไปพามานี่
แกหนูเอาสาวๆมาให้เพียบ
อื้อหือ
โอ้โ
เลย
อื้อ
ห
เอาคนไหนชี้เลยค่ะ
หือ สู้ๆครับสู้ๆครับ
เอางี้ ไหนๆก็ไหนๆละ เอางี้ไหนๆก็ไหนๆละมึงมึงกับกูไปปล้นปะ
อะไรนะครับปล้นไหนครับปล้นไหน
ไปปล้นตามเนี่ยแหละแล้วเราไม่ปล้นเราไม่ปล้น
มันผมมีไม้ดิมันเล่นยาก
เล่นได้ ก็เราเราเราไม่ปล้นพวกนี้ไงไม่ปล้นพวก เอ็ม ดี Diamond Head กากินังไงแต่ปล้นแก๊งอื่นเอาปะ
ที่ไหนครับปล้นที่ไหน
ปล้นที่เนี่ยแหละปล้นพวกงานดำเนี่ย
ได้เหรอแล้วแล้วปล้นงานขาวได้ไหม
ไม่ได้ เอาไปดิ ไม่แต่มันไม่มีรถอะดิ
ใช่ต้องเอารถสี่อะต้องรถสี่แรงๆมา
โอ้
โทษครับโทษครับ
โอเคครับ ไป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 หารถแป๊บนึงนะ เอางี้เอางี้ไปเปลี่ยนการแต่งตัวก่อนอันนี้เขารู้หมดละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนการแต่งตัวแล้วก็ไปหาขโมยรถที่ที่พวกเลเบลนะ
นะครับ
อีแก้วมึงมาสักทีเถอะอีสัตว์ ผมไม่เปลี่ยนแล้วผมว่าอย่างเงี้ยแหละตัวผมได้ ไอ้ตั้ม
ไม่ต้องไปคิดวุ่นวายอะไร นี่แหละคลาสสิก
เอามึงจะแต่งตัวอย่างเงี้ยนะ
นี่ครับคลาสสิก
โอ้เขาเขาเขาจะรู้หมดแล้วนี่
ไม่รู้หรอกครับ แต่งตัวไหนมันก็รู้ครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแต่งเยอะ แต่งอะไรมันก็รู้ครับ